ไอ้สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอยู่แท้จริงนะมันไม่เคยดับไปไหนเลยนะคือตัวสันตติมันหลอกเรา หลอกเรา นี่ถ้าเรา ภาวนาจนสติเราแหลมคมจริงๆนะเราจะเห็นเลยว่า จิตที่เป็นผู้รู้มันก็ดวงหนึ่ง จิตที่เป็นผู้คิดมันก็เป็นอีกดวงหนึ่งมันเกิดทีละดวง ที่พระเจ้าบอกจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนนั่นเรื่องจริง จิตผู้รู้ก็เป็นดวงหนึ่งจิตผู้คิดก็เป็นดวงหนึ่งจิตผู้รู้ก็เป็นดวงหนึ่งจิตผู้เพ่งก็เป็นอีกดวงหนึ่ง จิตผู้รู้ก็เป็นดวงหนึ่งจิตผู้ไปดูนะไปเห็นรูปก็เป็นอีกดวงหนึ่ง จิตผู้รู้ก็ดวงหนึ่งจิตที่ฟังเสียงก็เป็นอีกดวงหนึ่ง เนี่ยถ้าเราสามารถ ดูได้อย่างนี้นะ เนี่ยสันตติมันขาดนะ จิตนี้เกิดดับตลอดเวลาจิตไม่ได้มีดวงเดียวเที่ยงอยู่อย่างนั้น